ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับวันนี้จะสรุปอัปเดต สิบห้า ที่อัปเดตเป็นอัปเดตครบรอบปีของ Map Anime Adventure นั่นเองนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างแล้วก็เป็นโลกอะไรเข้ามาเนาะบอกเลยว่าอัพมาเยอะมากๆเพราะว่าปิดเซิร์ฟไปถึง สาม ชั่วโมงเลยนั่นเองนะครับปรับสมดุลบางส่วนแต่ไม่ได้มีการ buff ตัวละครอะไรนะครับอันนี้ขอบอกไว้ก่อนในส่วนอัปเดตที่เขาไม่ได้พูดถึงเนาะ Daki ตอนนี้ trade ได้แล้วแล้วก็มีเอฟเฟกต์แล้วนั่นเองวันนี้ก็เขาไม่ได้พูดถึงไปเหมือนกันเนาะเขาจะบอกว่า Daki trade ได้นั่นเองเนาะอ่ะประมาณนี้ สำหรับโลกใหม่นะครับเป็นโลกของ Berserk เนาะอย่างที่บอกเลยนะครับนี่เลยเป็น New World อ่า Y Y Y H Y him นะครับ Y him <laughs> บอก the Escape นะฮะอ่า E clip E clip อ่า Escape อะไรวะขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้นอนน้อยแล้วแล้วก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับจากตู้ตู้สุ่มจะมีตัวละครใหม่ทั้งหมดสองตัวก็คือกีฟิสกับกัสนั่นเองอ่าอย่างที่พวกเราเห็นในตู้สล็อตเอ้ในช่อง loadout พี่เลยนะครับ อ่าแล้วก็เป็น New Unit Mechanic นะครับตอนนี้จะเป็นกีฟิสกับกัสที่เป็นไฮไลท์ในอัปเดตนี้นะครับอ่ะนี่เลยแล้วจะมีเป็น New Feature เป็นกิลนะครับเป็น Future Guild เข้ามาแล้วนะครับเราสามารถสร้างกิลได้ในมันจะมีคำว่า area ตัวนี้เนาะเรากดมาที่กิลแบบนี้ได้เลยนะนี่ตรงนี้เดี๋ยวมาอธิบายเพิ่มนะครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเลยแล้วกันเนาะนะก็มาที่หัวข้ออัปเดตตัวนี้นี่นะครับก็จะบอกให้เราคุยกับเมโลดัสเพื่อที่จะซื้อบัตรกิลนะครับในราคา สองพันห้าร้อย เพชรนะครับแล้วก็เซตอ่าตรงนี้นะครับก็จะมีบอกนะครับว่าในรายละเอียดสร้างกิลเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะเป็นชื่อกิลนะครับสีกิลแล้วก็เป็นเอ่อรูปรูปบนหัวรูปกิลของเรานั่นเองนะครับนี่แล้วก็จะมีเป็น easily check status ก็คือเราสามารถเราจะสามารถเช็คลูกกิลได้ว่าใคร on บ้างนั่นเองต่อมาเป็น more guild more guild activity activity นะครับก็เดี๋ยวจะมีมาเพิ่มใน จะอ่านว่า activate อีกแล้วเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มในอนาคตนั่นเองนะครับเป็น future coming เนาะก็รอดูนะครับว่าจะมาอีกอัปเดตไหนนั่นเองต่อมาเป็นอีเวนต์ครบรอบปีนะครับถ้าไม่ไม่มันไม่มันดังไปวะเนี่ย นี่นะครับเป็นอีเวนต์ครบรอบปีนะครับครบรอบปีของ map นี้นั่นเองก็เป็นอีเวนต์ดราก้อนบอลนะครับเราสามารถลงอีเวนต์ได้วันละครั้งนะครับก็โลกอีเวนต์จะอยู่ใน area คำว่า play นะครับ play อยู่นี่ play area หรือว่ากดมาที่ play ตัวนี้ก็ได้นะครับเราสามารถลงได้วันละครั้งก็คือลงตัวนี้นั่นเองนั่นเองนะครับนี่ anniversary island นั่นเองนะครับอ่ะก็เจ็ดวันเราจะสามารถขอพรได้หนึ่งครั้งไม่รู้ว่ามีพรอะไรบ้างน่าจะมีสามพรเหมือนแบบอื่นแล้วกันนะฮะแบบอันนี้ขอเดาไว้ก่อนแล้วกันนะครับนี่เลยน่าจะมีสามพรเหมือนแบบอื่นเนาะ นี่ collect อ่ะก็จะมีเป็น collect อ่ะนี่ collect พี่จะพี่จะพูดอะไรของพี่เนี่ย collect anniversary Dragon Ball นะครับอ่ะก็เราจะสามารถได้ Dragon Ball นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะแล้วก็ได้เป็นแคปซูล Dragon Ball ด้วยนั่นเองนะครับก็จะมีเป็น limited unit อ่ะเป็นเชนโลนะครับไม่รู้ว่า มีอะไรบ้างเนาะ นี่ต้องรอดูนะครับเดี๋ยวต้องรอขอพรได้นั่นเอง ประมาณนี้ในแคปซูลก็น่าจะมีตัวที่เป็น limited เนาะไอเชนโลน่าจะเป็นเจ้าอิเซหรือเปล่านะครับต้องรอดูว่าใช่หรือเปล่าเนาะอ่าแล้วก็จะมีเป็น Two New Limited Time and Anniversary Bundle นะครับก็จะเป็นเจ้าแพ็กเกจการซื้อตัวนี้นั่นเองนะครับก็น่าจะซื้อได้แค่ครั้งเดียวหรือเปล่านะครับนี่เป็น bundle เนาะก็คือเหมา เราจะได้ทั้งเพชรได้ทั้งรีรี reroll นะครับ reroll แล้วก็เป็นแคปซูลของครบรอบปีนั่นเองนะครับประมาณนี้ หัวข้อใหม่ไอ้ข้อหัวข้อต่อมานะครับเป็น Battle Pass กับ Raid นะครับ Battle Pass ก็จะเป็น Battle Pass ที่เพิ่งเริ่มซีซั่นใหม่ก็ต้องเติมใหม่กันเหมือนเดิมเนาะหรือว่า patch นี้มามีเรื่องให้เสียเงินเยอะมากนะครับตัวละครที่เข้ามาใน Battle Pass จะเป็นสองตัวก็คือเจ้าตัวนี้นะครับพี่จำชื่อไม่ได้แล้วใครจำชื่อได้ก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับก็จะเป็นเพื่อนของอิจิโกะกับกาบิมารุจากเรื่องของสุขาวดีเอเวจีนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้งี้แสดงว่าอนิเมะก็จะน่าจะไม่เข้าหรือเปล่านะครับมันเข้ามาเป็นตัวใน Battle Pass แทนเนาะ นี่เลยเราจะเป็น raid มารินฟอร์ดนะครับเราจะได้เป็นไอเซนเซนโบดูนะฮะก็น่าจะเป็นตัวที่ใช้ผลพระเนาะ raid ใหม่แทนก็มันไม่ได้มาแทนอะไรแต่ก็มาเหมือน คล้ายๆกับ raid ของเจ้าสเตนนั่นเองนี่เป็น raid ใหม่มาเลยเนาะมารินฟอร์ดตัวนี้ อ่าด่านของเจ้ายายบะก็ยังได้เป็น relic เหมือนเดิมนะครับแต่จะไม่ได้สามารถได้ดาคีแล้วนั่นเองนะครับนี่เลยไม่มีดาคี drop ให้เราดูแล้วเนาะ อ่ะประมาณนี้นะสำหรับ raid พวกนี้โอเคนะครับใครที่ยังไม่ได้ดาคีก็เสียใจด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้มัน trade ได้แล้วเนาะใครที่อยากหา trade ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับลองไปหา trade กันดูเนาะว่าเราจะได้กับอะไรโอเคประมาณนี้ อ่านี่นะครับก็จะมีบอกนะครับว่าให้เรา complete การันตี raid เพื่อที่จะได้ตัวละครเนาะอ่าแล้วก็จะมีเป็น quest quest ใหม่นะครับเป็น quest ให้เรา defeat พวกเอ่อตัวในด่านของ story เป็นด่าน Berserk แล้วก็ defeat ของตัวเจ้าบูด้าไม่ใช่บูด้าเรียกบูด้าได้ไหมไม่รู้นะครับเป็นตัวที่ใช้ผลพระเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ quest ที่มาเพิ่มเข้ามาใหม่ Daily Mission นะครับได้ถูกเพิ่มเข้ามานะครับก็คือเป็น Daily Mission ที่เราไปรับกับตู้ข้างๆตู้ summon เนาะมันจะได้เป็นของ Evo กัตน่าจะเป็นของ Evo กัตหรือเปล่านะครับนี่เป็นรูปหัวใจแบบนี้อ่ะนี่เลยเป็นของ Evo กัตเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่สำหรับหัวข้ออัปเดต อ่ะส่วนมากก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มีนามิเป็นเพิ่ม mission เข้ามาให้ Evo ตัวง่ายขึ้นนะครับอ่ะไอเจ้า in game ยู ไอ improvement นี่ก็คือจะเป็นฟอนต์ของ ยู ไอ ที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ตัว unit ที่ถูกเพิ่มเข้ามาให้ trade ได้ก็จะเป็น Daki นั่นเองก็จะมี Quest Event เป็น เอ่อ Enemy Type ตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามายังไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรเนาะต้องรอดูนะครับ Bug Fix บวก Balance Change เหมือนจะไม่ได้มีตัวละครที่ถูก buff ขึ้นมาเพราะเขาไม่ได้แจ้งนะครับโอเคแล้วก็ Raid Slayer นะครับ Hero Slayer Raid หรือว่า Raid Stain เนี่ยถูก nerf นั่นเองนะครับ Bug Fix บวก Balance Change เนาะตอนนี้เอ่อ Raid Stain น่าจะง่ายขึ้นแล้วนะครับเขาบอกมาว่าเขาเขาว่ามาอย่างนั้นนะเนาะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ อัปเดตนี้ก็เป็น patch ที่ใหญ่ในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็รายละเอียดการ evo ตัวละครเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกให้ละกันนะครับก็เอ้ยไหนๆก็ทำแล้วทำไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการ evo เจ้ากีฟีสตัวนี้นะครับจะพิเศษเหมือนไอเซนนะครับบอกเลยว่าคล้ายๆกับไอเซนมากนะครับวิธีการ evo ตัวละครมันเราจำเป็นจะต้องใช้ตัว Mystic หรือว่าใช้เป็นหัวใจที่ได้จาก Infinity ของด่านกัตหรือว่าจะเป็นด่านของไอ้นั่นนะครับไอ้นั่นคืออะไรวะ <laughs> เป็นด่านเป็น Infinity นะครับง่ายๆเลยมันจะเป็นหัวใจ drop มาคล้ายๆกับผลไม้ตัวนี้นะครับคล้ายๆผลไม้ผลไม้อะไรวะ <laughs> ผลไม้จากวันพีซนะครับนี่เลยคล้ายๆกับตัวนี้จะแต่จะเป็นเป็นหัวไอ้ drop หัวใจแทนนะครับอ่ะก็ เวลาเราสุ่มตัวละครนะครับมันจะสุ่ม drop เป็นหัวใจมาด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าถ้า คนถ้าคนได้ตัวละครแล้วจะได้หัวใจเลยไหมแต่ว่าที่ได้เป็นหัวใจมาด้วยนั่นเองนะครับหัวใจมันจะอยู่ในกระเป๋าเนาะขอหาสักครู่หนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ามันจะเป็นลูกก้อนๆแบบนี้นี่เลยครับเป็นไข่ของราชานะครับนี่ Egg of the King ครับ กด use มามันจะวาร์ปเข้ามาในโดเมนตัวนี้นะครับนี่ก็จะมีกีฟีดนั่งอยู่เนาะ อ่านี่เลยเราจะสามารถ sacrifice ได้ต้องดูดีๆนะครับ sacrifice นะครับหรือว่าการสังเวยเราจะเสีย unit ที่เลือกไปกับไข่ที่เรา sacrifice นั่นเองนะครับนี่ สำหรับไอ Egg of ไอ Egg Egg of Sacrifice ก็คือการลง Infinity ด่านสุดท้ายแล้วก็เอาเป็นประตูมาลงนั่นเองนะครับเราจะได้เป็นไข่มาส่วนการการ Sacrifice Unit หนึ่งตัวที่เป็น Mystic เราจะได้เปอร์เซ็นต์ drop ก็คือเปอร์เซ็นต์มานะครับเป็นเพิ่มเปอร์เซ็นต์ Sacrifice แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะอ่ะประมาณนี้ก็ใช้ Mystic ประมาณ สิบห้า ตัวจะถึงถึงจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ Evo กีฟิตนะครับก็น่าจะไม่ยากเนาะไม่รู้ว่ามีกี่ร่างอาจจะมีทั้งหมดสามร่างก็ได้นะครับน่าจะเป็นร่างของ God Hand ร่างหนึ่งแล้วก็จะเป็นร่างเหยี่ยวขาวร่างหนึ่งนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูเนาะเดี๋ยวพี่จะพยายามรีบ Evo มาให้ดูนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้ก็ดีนะครับส่วนโค้ดจะอยู่ใต้คลิปนะครับก็คือปักหมุดในคอมเมนต์เนาะอย่าลืมเข้าไปดูนะครับอาจจะเพิ่งขอโค้ดว่าโค้ดอะไรนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ